แฟนต้า แฟนต้า ทุกวันกูเรียก ทำไมมึงมาเร็ว แต่ทำไมวันนี้กูเรียกแล้วมึงไม่มา กูอยากจะบอกมึงว่า กูคิดถึงมึงนะ ถึงแม้มึงจะไม่ใช่คน แต่มึงก็ทำให้กูคิดถึงมึงได้ตลอดเวลา มึงเป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์ที่สุด ไปไหนไปกัน ตื่นเช้ามาทุกเช้ามึงต้องมานั่งรอกูที่หน้าบ้าน แล้วก็เราก็ไปวัวด้วยกันทุกวัน แต่วันนี้ ทำไม มึงไม่ไปวัวกับกู กูคิดถึงมึงนะแฟนต้า คิดถึงตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน คิดถึงวันหลังๆ วันเก่าๆ กูยังคิดถึงมึงเสมอ กูยังรักมึงตลอดนะ แฟนต้า ไม่มีหมาตัวไหนมาแทนมึงได้อีกแล้วล่ะ แฟนต้า
เอาดิขึ้นมาแม่เอ้ย โหล พี่โหลมานี่ โหล
ปากกา ปากกาลงหาแฟนต้าเร็ว มา มาอยู่บ่ มาเบิ่งแฟนต้านี่มา เร็ว ลงหาแฟนต้านี่มา มาเร็ว
ไป ไปหาแฟนต้าเร็ว
เห็นอยู่บ่
มึงเก่งมากที่ทำให้กูคิดถึงเวลาที่มึงอยู่ด้วย ถึงแม้วันนี้จะไม่มีมึงแล้ว กูก็ยังคิดถึงมึงอยู่เสมอนะแฟนต้า